วันนี้ก็พาไปเที่ยวน้ำตกลับกลางป่า ต้องขี่มอไซค์กับท่าแขกมาประมาณ สี่ชั่วโมง แล้วก็อันนี้ทางลาดเข้าน้ำตกอีก สองกิโล แต่ทางเละมาก ขี่มอไซค์เข้ามาไม่ไหวเลยก็จอด แล้วก็เดินขึ้นเอา แล้วก็เดินทางลาดไปอีก สองกิโล แล้วก็เดินขึ้นน้ำตกอีกกิโลครึ่ง เดินมาสองกิโลก็มาถึง โซนร้านอาหาร เราต้องเดินขึ้นน้ำตกบนนู้น อีกโลครึ่ง นี้ก็จะมีลานจอดรถ มีห้องน้ำ แต่ต้องรถโฟร์วีล เพราะทางเละมาก ผมเดินเข้ามาก็ประมาณ เกือบชั่วโมง ข้างในก็จะมีร้านอาหาร เห็นเขาว่ามีที่พักด้วย เดี๋ยวแวะกินข้าวเช้ากัน น้ำตกลับๆในคำม่วน ในเมืองบัวสาลี เราต้องเดินขึ้นไปอีก โลครึ่ง ทางเดินระหว่างทางไปน้ำตก ก็จะมีสะพานแขวน อืมเป็นน้ำตกห้อย ถ้าเข้าน้ำตกก็คนละห้าหมื่นกีบ เราก็เดินมาถึงน้ำตก ตาดเสียงลือ ทางกังวานจริงๆ ตาดเสียงลือ นี่ก็บรรยากาศน้ำตก ตาดเสียงลือ เพราะเสียงมันดังมาก เลยเป็นชื่อตาดเสียงลือ ก็เป็นน้ำตกลงมาสูงร้อยเมตรได้ ลงมาแค่หินข้างล่างเลยดังมาก บรรยากาศก็ ยังไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้จัก